โอเคครับผมก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาอ่านมังงะเรื่อง Tianjie Agent ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากทุกๆคน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ อย่านะ ท่านจิน ช่วยฉันด้วย พันคมสังหาร จะเจ็บ อายามายากลไม่สำเร็จหรอ ช่วยไม่ได้นะ ฉันจะให้เธอได้ไปแบบไม่ต้องทรมานเอง ทีแรกฉันคิดว่าพวกแกมันน่าสนุกดี แค่สั่งสอนนิดเดียวก็พอ แต่นี่มันเกินไป ถึงจะเป็นแค่ภาพลวงตา ถ้าเป้าหมายของแกคือการทำฉันโกรธแล้วก็ ข่าวดีก็คือแกทำสำเร็จแล้ว และข่าวร้ายก็คือแกทำสำเร็จแล้วเหมือนกัน แบบนี้แหละโกรธออกมาซะเลย และเปลี่ยนโทสะของแกเป็น หือ ความเร็วนี่มัน เดี๋ยวก่อนสิ อะไรกัน วิชาเท้าโยกย้ายภูผา วิชาภูผาครอบหัว แย่ละสิ เหมือนข้าจะทำเกินไปหน่อย อย่าบอกนะว่าเจ้านี่มันตายแล้ว ศพกลายเป็นปีศาจเหรอ เกือบไปแล้วนักฝึกสัตว์ ถ้าวิชาแทนด้วยปีศาจของนายช้ากว่านี้แล้วก็อาจจะโดนตีตายจริงๆก็ได้ อย่าคิดว่าเราไม่รู้ว่านายเลี้ยงปีศาจตัวนั้นไว้เพื่ออะไร เขารู้กันทั้งคณะกายกรรม ขนาดหัวหน้ายังรู้เลย ปีศาจแปลงกายตัวเมื่อกี้ ฉันเลี้ยงมันมานานมากเลยนะ มาตายตรงนี้ซะได้ ค่านายหน้าจากภารกิจครั้งนี้ ฉันต้องขอเยอะๆแล้ว คณะกายกรรม ข้านายหน้า หัวหน้า พวกแกเป็นใคร แล้วมาเข้าร่วมกับประลองนี้ เพื่อเป้าหมายอะไร บอกแกก็ได้ เพราะยังไงเป้าหมายของเราก็ทำสำเร็จไปแล้ว ความจริงแล้วในสนามล่าปีศาจที่สมาคมผู้ฝึกวิชาสร้างขึ้นมา ปีศาจที่อยู่ในสนามจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เพื่อไม่ให้เกิดปีศาจที่เก่งเกินไปขึ้นมา ปีศาจที่นี่อย่างมากที่สุดก็จะเติบโตได้ถึงแค่ระดับ B แล้วพวกมันก็จะโดนเหล่าผู้ฝึกวิชาในสมาคมผนึกเอาไว้ แต่ว่าผนึกพวกนี้ก็มีช่องว่างอยู่ พวกมันไม่สามารถรับพลังที่แข็งแกร่งเกินไป และการทดสอบพลังในรอบแรกทำให้เรารู้ว่าแกเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในการทำลายผนึก ผนึกของปีศาจใหญ่ก็หมายความว่า แย่ละ ไอพลังปีศาจแรงมาก หรือนี่คือ ไอพลังปีศาจแข็งแกร่งมาก ถ้าฉันสามารถฝึกให้ปีศาจแบบนี้มารับใช้ฉันได้ล่ะก็ต้องเจ๋งมากแน่ๆ นักฝึกสัตว์ แกคิดจะทำอะไรของแก ภารกิจของเรามีแค่ปลุกปีศาจกระดูกเหน็บหนาวให้ตื่นขึ้น ตอนนี้เราควรถอยได้แล้ว ล้อเล่นอยู่หรือไง ปีศาจระดับบีที่กำลังอ่อนแออยู่ตรงหน้าฉันแล้ว นี่มันโอกาสทองชัดๆ ฉันเป็นครึ่งคนครึ่งปีศาจโดนทอดทิ้งตั้งแต่เด็ก เพราะหน้าตาที่น่าเกลียดและกลิ่นแปลกๆบนตัวของฉัน เพราะกลิ่นนั่นทำให้ฉันสามารถบังคับปีศาจได้ ถึงแม้ว่าฉันจะอ่อนแอมาก แต่ฉันก็สามารถบังคับปีศาจได้ ฉันเข้ามาที่คณะกายกรรมนี่ก็เพื่อวันหนึ่งฉันจะได้เจอกับปีศาจที่ระดับสูงๆ และในที่สุดฉันก็เจอมัน แบบนี้แหละมาเป็นข้ารับใช้ที่ซื่อสัตย์และแข็งแกร่งที่สุดของฉันซะ เฮ้อ ทำไมกัน ไม่นะ เลือดเนื้อของแก ฉันขอนะ ช่วยฉัน แกทำตัวเองทั้งนั้น อีกอย่างคณะของเราไม่ต้องการคนที่ไม่เชื่อฟังคำสั่ง ลาก่อน ท่านเซียนจิน ท่านมาเพื่อช่วยพวกเราใช่ไหม พวกเธอไม่เป็นไรก็ดีแล้ว เลือด ฉันต้องการมันมากกว่านี้ เลือด นี่มัน อย่าทำร้ายคนของฉัน หัวหน้าห้องรีบพาพวกเขาหนีไปซะ นายไหวหรือเปล่า อย่าถามคำว่าไหวหรือเปล่ากับลูกผู้ชายซีซัวสิ รีบไปเร็ว เดี๋ยวที่นี่ฉันจัดการเอง เอาโรตีไปกินซะ ไม่ใช่แค่นี้ซะหน่อย เท้าโยกภูผา ร่างกายฉัน แข็งชะมัดสู้สาวๆธรรมดาที่ตัวนิ่มๆไม่ได้เลย นั่นเป็นเพราะเลือดเนื้อที่ฉันเอามามันมีคุณภาพต่ำเกินไป แต่ฉันรู้สึกได้นะว่าวิญญาณของแกไม่ธรรมดา ถ้าฉันได้เลือดเนื้อของแกมาแล้วก็ร่างกายของฉันต้องกลับไปเป็นเหมือนแบบเดิมแน่ โทษทีนะ แต่ฉันไม่ใช่หมาไม่อยากแทะกระดูก โดยเฉพาะกระดูกหมดอายุที่ผ่านมาพันปีแบบแก งั้นฉันยิ่งต้องให้แกได้ลิ้มลองรสชาติของผู้หญิงแก่แบบฉันเลย สะกดจิต ชิ บ้าจริง นี่ฉันนอนอยู่ในภาพมายาของมันสินะ ใช่แล้ว บ้าน่า ถึงนี่จะเป็นแค่ภาพลวงตา แต่มันก็สามารถทำให้แก ฟินไปถึงกระดูกได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวก่อน พวกเธอจะทำอะไรน่ะ อย่าเข้ามานะ บันทึกความลับแดนสวรรค์ตอนที่5แผลของศิษย์น้องเริ่มหายดีบ้างแล้ว แต่ไม่รู้ว่าท่านเซียนจินจะเป็นยังไงบ้าง พวกเธอพักอยู่ที่นี่ไปนะ ฉันจะกลับไปช่วยเขาเอง สามีภรรยาคู่นี้นี่รักกันดีจริงๆเลยนะครับ ก็บอกแล้วไงว่าพวกเราไม่ได้เป็นอะไรกัน โถเอ้ย ทำไมต้องเป็นตอนนี้ด้วย นี่มันงูพิษระดับซี เมื่อกี้พวกเธอพูดถึงจินอูจูหรือเปล่า เท่จังเลย ท่านคือ หลี่ช่วยหัว อย่าเรียกฉันด้วยชื่อนั้น ขออีกนิด ยิ่งเยอะยิ่งดีเลย โถ่เอ้ย ใครวะ ทิ้งขยะไม่เป็นที่ ถ้าฉันไม่ปลุกแกอีก แกคงโดนปีศาจกินเกลี้ยงแล้วมั้ง อีกนิดเดียวเราก็จะดูดพลังของเจ้านั่นจนหมดแล้วแท้ๆ ช่างเถอะ ยังไงพลังฉันก็ฟื้นฟูได้เยอะแล้ว เหลือเฟือสำหรับการกำจัดพวกแก ฮ่า ไม่ต้องกังวลไป ฉันไม่ชอบหมาหมู่อยู่แล้ว นี่เป็นการต่อสู้ของพวกแกสองคน ฉันไม่เข้าไปยุ่งหรอก อีกอย่างก็คือ ฉันอยากจะรู้ว่านายจะเก่งสักแค่ไหนกัน จินอูจู เฮ้อ นี่ นายคงไม่ได้ตายง่ายๆแบบนี้หรอกใช่ไหม ผู้ชายคนนี้ตกอยู่ในภาพมายาของฉันเป็นเวลา3 วัน 3 คืน ไม่ว่าจะพละกำลังหรือพลังล้วนหมดทั้งสิ้น น่าเสียดายที่เจ้าเป็นผู้หญิง ไม่งั้นข้าก็สามารถทำให้เจ้าตายไปแบบมีความสุขได้ แกว่าไงนะ ฉันเป็นผู้ชายนะ บ้าเอ้ย แกจะลองดูไหมล่ะ เดี๋ยวก่อน นี่มันคือ การต่อสู้ของฉัน เป็นไปได้ยังไง มันโดนภาพมายาของฉันไปแล้ว ถึงไม่ตายก็ไม่น่าจะใช้พลังได้สิ ชิ เพราะฉันหลอมลูกแก้วพลังของปีศาจพวกนั้นให้กลายเป็นยาฮึกเหิมไงล่ะ ตอนแรกก็กะจะใช้ในวันแต่งงาน ไม่คิดว่าจะมาเสียของเพราะเรื่องแบบนี้ซะได้ งั้นแกก็โดนอีกรอบนึงไง ภาพมายา อะไรกันภาพมายาของฉันโดนดีดกลับมาซะได้ ไม่มีประโยชน์หรอก หลังจากผ่าน3 วัน 3 คืนในภาพมายาไป ฉันก็อยู่ในโหมดที่แสนจะบริสุทธิ์ วิชากากาของเธอมันไม่ได้ผลกับฉัน สรรพสิ่งคือความว่างเปล่า ไร้กิเลส ไร้ความโลภ ฮึ เอาเถอะ ยังไงพลังที่ฉันต้องการมันก็เพียงพอแล้ว มาลองพลังที่แท้จริงของฉันดูซะ เจ้านี่มัน ไอพลังปีศาจแข็งแกร่งมาก แกจงดีใจซะเถอะ เพราะแกเป็นคนธรรมดาที่มีโอกาสได้เห็นร่างนี้ของฉัน นี่มันศพของปีศาจทุกตัวฟื้นขึ้นมาเพราะไอพลังปีศาจของเธอหมดเลย ท่านหนิงเฟิงแย่แล้วล่ะไอพลังปีศาจที่สนามล่าปีศาจเกิดความผิดปกติขึ้น ฉันรู้แล้วผนึกของปีศาจใหญ่ถูกปลดท่านไม่ต้องกังวลไปหลังจากจบการทดสอบฉันจะส่งคนไปผนึกปีศาจเอง แต่เวลาทดสอบยังเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะถ้าปีศาจทำร้ายผู้ทดสอบท่านจะปล่อยพวกเขาตายไปแบบนั้นจริงๆเหรอ มันอาจจะไม่ใช่เรื่องแย่ไปซะทีเดียวแต่เพราะนี่เป็นโอกาสที่ดีในการทดสอบพวกเขาเลยจะหนีหรือจะสู้จะเป็นหรือจะตายก็ขึ้นอยู่ที่การตัดสินใจของพวกเขาแล้ว แล้วถ้าหากไม่มีใครรอดเลยล่ะ เราก็จะจบการคัดเลือกปีนี้ทันที เฮ้อ ฉันเข้าใจแล้วแต่ฉันขอไปผนึกปีศาจด้วยนะคะ ยินดีเลย ทุกคนอย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ ทำไมปีศาจพวกนี้ถึงได้ฟื้นคืนชีพล่ะ หรือมันจะเกี่ยวกับปีศาจตัวเมื่อกี้ไอพลังแรงมาก นี่ปีศาจโครงกระดูกตัวนี้มันอยู่ในร่างของหมื่นโครงกระดูกแล้วนายแน่ใจนะว่าไม่ต้องการให้ฉันช่วย แค้นที่มันทรมานฉันถึง3 วัน 3 คืนฉันจะต้องชำระด้วยมือของฉันเอง ไปซะลูกรักของฉัน ไม่รู้สึกอะไรเลยสักนิด ทำไมเธอถึงไม่เป็นอะไรเลยทั้งๆที่หอกสายฟ้าของฉันก็ไม่น่าจะมีอานุภาพแค่นี้สิ ปีศาจโครงกระดูกพัฒนามาจากโครงกระดูกที่อยู่ใต้ดินมาเป็นเวลาหมื่นๆปีจึงมีพลังเป็นธาตุดิน เวลาที่นายโจมตีเธอด้วยไฟฟ้าเธอก็สามารถส่งไฟฟ้าลงไปสู่ใต้ดินได้นายไม่มีความรู้พื้นฐานในการกำจัดปีศาจบ้างเลยหรือไง เรื่องแบบนี้ฉันจะไปรู้ได้ยังไงกัน ตะปูโครงกระดูก โล่จันทรา ได้แค่นี้เองหรือไง เจ้านี่ ฉันยังอยู่ข้างๆนายนะ โทษที ฉันลืมไปน่ะ เป็นหมาหรือไงเนี่ย แน่ใจนะว่าสู้คนเดียวได้ ปีศาจตัวนี้มันไม่ใช่ปีศาจธรรมดา เธอไปช่วยผู้ฝึกวิชาคนอื่นเถอะ เดี๋ยวตรงนี้ฉันจัดการเอง ปีศาจตัวนี้ก็อยู่ระดับ B เหมือนกับเหลี่ยเซียว ฉันน่าจะพอไหว อีกอย่างถ้าฉันได้รับการช่วยเหลือจากคนอื่นๆเรื่อยๆ ฉันก็ไม่มีวันที่จะพัฒนานะสิ ไม่เป็นไรนะ ยังไงเราก็ถือว่าเคยรู้จักกันมาก่อน ถ้านายตายเดี๋ยวฉันช่วยเก็บศพเอง โอ้โห ขอบใจมาก ในฐานะที่แกเป็นคู่ต่อสู้คนแรกของฉัน หลังจากที่ฉันตื่นขึ้นมา ฉันจะเตรียมโลงศพที่หรูที่สุดไว้ให้แกเอง นรกพันโครงกระดูก นี่มัน แกฆ่าคนไปเท่าไหร่กันแน่ ถึงได้สร้างที่แบบนี้ขึ้นมาได้ จะฆ่าคน จะฆ่าปีศาจก็เหมือนกัน มันเป็นแค่การที่ผู้อ่อนแอเป็นฝ่ายถูกล่า อีกไม่นานโครงกระดูกของแกก็จะเป็นส่วนหนึ่งในนี้แล้ว